สบายดีสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 5 โมงกับ 12 นาทีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ดำนา ดำนาแลงทุกคน จักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนทุกคน เอากาไปยายก่อน ไปตามหว่างกล้า อันนั้นคุณแม่เพิ่นพู้น มัดกล้าก็มันขี้หนักนะ มันนั่นโป่งฮาก มันจับเอาขี้ดินเนาะ คือว่าเฮาเตะหล่อแล้วครับ มันยุบเอาขี้ดิน มันโป่ง มันติดขี้ดิน ยังไม่ตัดหาง เก็บหอยไปนะทุกคน หอยปู ดำนาแลง แลงเมาเหล้าขาวมา ดำนาแลงเมื่อยๆ ลงนี่แหละ ถ่าข้าวก่อน <coughs> ผู้ขึ้นนำก็มีทุกคน ผู้ขึ้นก่อน ผู้ขึ้นหลัง ประมาณ 5 โมงสิครึ่งเลย ดำอีกก่อน นาไฮ่บักใหญ่ผู้ ฮอดพี้ ฮอดพี้ อันนี้ยังบ่ได้ดำสิ สงสัยสิเป็นมื้ออื่นเช้า แต่ว่าดำ เฮาก็ดำไปก่อนจักหน่อย พอให้มันหอมเท่ามื้ออื่นทุกคน อันนั้นก็มืด ฟ้ามืดพุดมานะพุ เหล่มาแล้วนะ คือบ่ดังอุ่นๆ มาเลย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาทุกคน ช่วงประมาณ 5 โมง เมื่อยแฮง เว้าลงหน้าลงหลัง แต่ละคู่แต่ละคนก็มีแต่ขี้ตม ดูเล็บนะทุกคน อันนี้นั่นมันทั่งผู้ดำเบิดผู้ ไปตับใหญ่จุกเขานี่ทุกคน คือเดือนเฮาก็ล้างมือมันก็งามคือเก่า ปะวันนี้บ่ได้ล้าง จนว่าดำนั่นแหละจึงล้างทุกคน โอ้ มือกะ
บ่ต้องอาบน้ำเด้อ
เออ ถ้ามือคนขอทาน มือคนขอทานยังงามกว่าเด้อ สิบอกให้
ใช่
ว่ามือดำนา ใหญ่โพดโพทุกคน ไฮ่นาน่ะก็ โอ้ย อันมื้อเช้านี่ก็ดำงานหนึ่ง เอิ้นเป็นงานเนาะทุกคน ครึ่งหนึ่งหั้นนะ ทั้งผู้ แล้วครึ่งหนึ่งมื้อเช้านี่ เช้านี้ มาเอาตอนบ่ายก็ได้ครึ่งหนึ่ง ยังครึ่งนี่ สงสัยมื้ออื่นเช้าตัวนี้นะ แล้วก็สิลกกล้าใส่นำทุกคน เพราะว่ากล้าบ่พอ เมื่อยเด้ ชีวิตชาวนาทุกคน เฮ้ย บ่กว่ามือตีนน่ะดำแท้พุ้น สู้ๆ เขาก็บรรยากาศยามแลงอยู่ทุกคน ก็ม่วนแบบหนึ่งเนาะ อยู่บ้านเฮาก็ได้ ถึงว่าให้เวียก อันเฮ็ดเวียกเมื่อย ขึ้นไปเทิงเฮือนก็อาบน้ำพักผ่อนคือเก่าเนาะทุกคน อาบน้ำพักผ่อน มื้อใดได้กินอาหารดีก็ได้กิน ก็บ่ได้กินดอกอาหารดีกะทุกคน ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นั่นล่ะ ช่วงนี้ก็ค่ำแน่แล้ว เขียดตะแอก เขียดจะนาก็ฮ้องแซวๆ อยู่เนาะทุกคน บางหม่อง บางหม่องบางบ่อนก็เอิ้นเขียดจะนา แต่ว่าทางบ้านนาตาลีเอิ้นว่าเขียดตะแอก เว้าก็บ่อยากลุงอยากเรียนนำ เมื่อยทุกคน หันใจบ่ทัน <coughs> ตะเว็นตกดินเลยเด้นี่ ค่ำเลย ยังเหลืออยู่สี่คน ดำนาขึ้นไปแล้ว จักคนวะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปแล้วสาม เฝ้า อย่าให้มันหอมเข้ามื้ออื่นเนาะทุกคน เฮาฟ้าวดำให้มันหอมมื้ออื่นแล้วก็มันก็สิบ่หลายหั้นเด้ โอ้ย คอแห้งเด้ ดำเข้าไป ไฮ่ใหญ่โพดใหญ่โพทุกคน ทุกปีก็บ่ได้ดำดอก เพิ่นหยอดเอา เพิ่นหว่าน แต่ว่าช่วงนี้ปีนี้เพิ่นหว่านบ่ทันเนาะทุกคน เพราะว่าน้ำมันมาแฮง น้ำมาหลายก็เลยหว่านทัน ก็เลยได้ดำซะ ตกกล้าก็บ่ทันหมู่อีก เพราะว่าตอนแรกเขาว่าสิบ่ได้หยอดบ่ได้หว่านเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ตกกล้าหั้นนะ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ดำ ก็เลยบ่ได้ตกกล้าว่าซั่นซะ บาดนี้น้ำไหลก็มาตกกล้า ก็ได้มาลกกล้าเนาะทุกคน มาหน่วงเข้ากันกับดำนา บวกกันอีก เมื่อยเด้อ ดำไฮ่ดำนาทุกคน เมื่อย เมื่อยได้ เมื่อย เมื่อย แต่ว่าสู้ทุกคน เมื่อยได้ เมื่อยแบบใดวะ เมื่อยแบบว่าอันเฮือล่มแล้วเฮาลอยแบบ เฮาลอยน้ำ ตีนบ่ถึงดินทุกคน เมื่อยจั่งซั้นล่ะ แบบว่าเฮาอันตีนวิดดินนะ เมื่อยแนวนั้น เมื่อย เมื่อยได้ เมื่อย อดเอา เป็นหยังคือเว้ายากแท้เนาะ มื้อนี้ลิ้นพันกันทุกคนเอ้ย เว้าพื้นเมื่อย เพราะว่าเว้ายากๆ เมื่อยแบบเฮือล่มหั้นแหละว่าซั่นนะ แบบเฮือล่ม แบบเฮาบ่มีขอนนั่นเพื่อหั้นนะ เมื่อยลอย ยามมื้อเช้าก็นอนนั่น <laughs> ดึงฝาน่ะลุก จ่องฝาลุก มันขี้คร้านลุกทุกคน เฮาไปลุกดึกเนาะ ชาวไร่ชาวนาลุกดึกได๋ เตรียมตัว แต่กี้อันเฒ่าพ่อ แต่คราวเฒ่าพ่อยังแฮงลุกแต่ดึกเลย ตี 4 ตี 3 หาตี 4 ลุกแล้ว ลุกย่างมาดำนา เอาควายไถทุกคน แต่ก่อน ผู้ใดนาใกล้กันลุกดึกกะ ย้านหมากกะลองดัง หมากกะลุงดัง กะลิงดัง ก็เอาใบไม้น่ะยัดเข้าไว้ ย้านได้ยินกันลื่นลื่นนะ ย้านหมู่นาใกล้กันได้ยิน บัดแจ้งมันก็ปลดออกแล้ว ดึงออก มันก็ดังแล้วบัดนี้นะ เมื่อยเด้ทุกคน เว้าซื่อก็สิเมื่อย มื้อนี้คือบ่มีเสียงเขียดฮ้องดังหลายวะ ถ่ายให้เบิ่งอันรอบๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาทุกคน บรรยากาศค่ำๆ ประมาณยามมื้อแลงจั่งซี้ อยู่บ้านนาตาลี ก็บ่ได้ไปทางใด ดำไฮ่ดำนาหลายมื้อหลายเว็นนะทุกคนเลย ยังอยู่จักไฮ่เบอร์หนึ่งเด้อ มีไฮ่ใหญ่ได้ หนึ่งไฮ่ใหญ่ สองก็ไฮ่ใหญ่ สามก็ไฮ่ใหญ่ <laughs> สี่ก็ไฮ่ใหญ่ ห้าก็ไฮ่ใหญ่ อันนั้นเป็นผายบักใหญ่พู้น ใหญ่แท้ใหญ่ว่าอยู่แหละ คลองทางป่าพู้นแหละ อันนี้หยอดอันทุกคน ตัวนี้นะ หยอด พังไปออกหรือบ่ออก ห้า อันนี้บ่นับ หกถึงตะกร้า ตะกร้าอันนั้นนะ ยังหกไฮ่ทุกคน มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ป๊าดโธ่ โอ้ เสียงน้ำไหลกว่าเสียงหยัง นาตาลีก็บ่ค่อยสุขภาพแข็งแรงนะทุกคน เป็นไขมันอบตับ ไขมันอบใจ หัวใจ เฮาก็อยากเมื่อยไว้แน่เนาะทุกคน ถ้าว่าธรรมดามันก็บ่เมื่อย มันก็บ่เมื่อยปานใดดอก พอสู้อยู่ อันนี้คือทางผ่าทุ่งนาทุกคน เพิ่นเฮ็ดทางอันขนข้าว ได้พยายามเกี่ยวข้าว ถ้าว่าถูกอกถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนาตาลีเด้อทุกคน นาตาลีก็บ่ได้มีหยัง มีแต่ดำไฮ่ดำนามาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะทุกคน ถ้าว่าเว้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัย ส่วนหลายก็สิเว้าบ่เป็นเนาะทุกคน เฮาหลงๆ ลืมๆ เมื่อย คิดบ่ออก คันเฮาเมื่อย ข้าวน่ะเขียวไวทุกคนนี่นะ นี่มื้อน่ะเฮาจ้างน่ะเขียวเลยเด้ มื้อนาตาลีจ้างก็แม่นเฮา นาตาลีบ่ได้จ้างดอก น้องสาวเพิ่นจ้าง ทุกปีก็จ้างนั่นล่ะทุกคน จ้างคนมาดำมาอันนั้นมาหลก แต่ว่าช่วงนี้ผัด ก็คือว่า ขาดเขินแน่ หาบ่ทันก็เลยบ่ได้จ้างว่าซั่นซะ เว้าให้ความจริงให้ฟัง บ่ท่วงบ่ทัน ทั้งตัวงอนี่แหละ ก็เลยบ่ได้จ้าง แต่ว่าเป็นหยังคือบ่จ้างน้อ เพราะว่าเอฟซี เพราะว่า เขียวเลยทุกคน บ่จ้างหาเงินบ่ทันทุกคนเด้ย หาบ่ท่วงบ่ทัน ทุกปีก็จ้างนั่นละ หาเงินบ่ทัน หาเงินบ่สะดวก ก็เลยบ่มีเงินบ่มีทองจ้างคู่จ้างคน ก็ชน เฮาก็มาตกลงดำเอานี่แหละ สาม มีแต่พี่น้องนะมาซอยกัน คนเฮือนเดียวกัน จักคนเฮือนเดียวกัน แต่ว่าแยกกันอยู่ น้องชายหล้าก็นอนอยู่เฮือนเพิ่นทางหนึ่ง ก็ในเฮือนแม่นี่ก็มีจักคน หนึ่งยายจิก สองหล้า หลานสาม สาม สี่ ห้า หกคน เจ็ดทั้งผัวเพิ่น แปดทั้งนาตาลีบ่ มื้อเช้านี่ก็มีผัวยายแต๋วมาซอย ไปแล้ว ขอบคุณคุณหลายๆ ทุกคน ผิดพลาดนะขอโทษขออภัยเด้อ การเว้าการจา มื้อนี้ก็เว้าบ่ลงบ่เลียน เพราะว่าเฮาเมื่อยทุกคน หลงๆ ลืมๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ อย่าลืมกำลังใจ เป็นกำลังใจให้นาตาลีหน่อยเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใด ดำไฮ่ดำนาทุกคน มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ สบายดี สวัสดีค่ะ